พี่น้องจ๋า ตอนนี้เฮาก็ฮอดแล้วพี่น้อง แต่เฮาสิไปเบิ่งพุ้น เฮาค่อยเห็น ฮัลโหล สบายดี โอ้ย ปลาเวินตาดสิตื่นเสียงดอกคูณอีกบ่น้อบาดนี้น้อ ว้าว พี่น้อง พี่น้อง ข่อยคือมาตื่นเต้นแท้ พี่น้องจ๋า ป้า งามแฮงขนาดเลยพี่น้อง ข่อยคือมาตื่นเต้นแท้พี่น้อง สวยงามอลังการขนาดเลย ฮัลโหล สบายดี ทักทายสบายดีทุกคนเด้อ ทักทายสบายดี FC ทุกคน ดอกคูณมาแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้น้องหลิวก็มาลุยนำแม่ เอาแล้ว ป้าจันเราสิไปไส เราสิข้ามไปฟากพุ้นบ่ เจ้าสิข้ามไปฟากพุ้นบ่ เออ บ่ เราเว้านะ โอ้ย แม่นแหละ ป้า ทางพุ้นเขาเจ้าได้พี่น้องเอ้ย ผู้ โดย บ่มีผู้พาข่อยพายเฮือนั่นแหละ ป้า FC ข่อยแตกหยั่วๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข่อยม่วนเด้ ข่อยม่วน ข่อยตื่นเต้นนำซุมเจ้า ข่อยสิไปทางใดเนาะบาดนี้พี่น้อง พี่น้อง ข่อยสิเลาะไป เลาะไป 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 ให้พี่ให้น้องเบิ่งจนทั่ว อ้าว คือบ่เอากันนะหาม โดย เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา โอ้ย FC ข่อยก็ฮ้องแตกชวาดชวาดอยู่พี่น้อง เป็นจังได๋พี่น้อง ยกไปพี่น้อง พี่น้องจ๋า เอิบ นั่นล่ะ ได้บ่ โอ้ย ปลาตื่นดอกคูณอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่บ้านท่าแคนก็ตื่นเสียงดอกคูณ มาฮอดเวินตาดปลาก็สิตื่นดอกคูณอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงดังโพด เดี๋ยวข่อยสิไปเลาะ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 ให้ทั่วเลยพี่น้องเอ้ย คันไปได้นี่ ก็สิพยายามไปให้ทั่วให้ถึงให้พี่ให้น้องทุกคนเลย บรรยากาศคือแบบสวยงามแล้วก็บักน้อยๆ นี่ก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิเข้าไปนี่ก่อน เดี๋ยวข่อยสิไปใกล้ๆ ก่อนเด้อ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปหาตุ๊กตานะพี่น้องนะ กำลังสิไปหาน้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตาก็บอกว่าดอกคูณ เพิ่นยกเมื่อกี้เพิ่นได้ เพิ่นด่าข่อย เป็นห่าแม่นหยังคือบ่มาตอนได้ เพิ่นเว้านะ เฮาสิมาจอบเบิ่ง พอดอกคูณเข้ามาใกล้ๆ แล้ว มันสิยอได้หรือยอบ่ได้ ข่อยต้องเฮ็ดเสียงเบาๆ เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาสิตื่น เอาเนาะ ปลากำลังขึ้น ปลา แม่นอีหลีบ่ เออ ยอแล้วพี่น้อง ยอแล้ว ปลา เย้ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด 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 มันสุดยอดมากๆ อลังการมากๆ เลยพี่น้อง โอ้ มันบ่ตื่นพี่น้อง บ่ตื่นเสียงดอกคูณ พี่น้องเบิ่ง
กันก็บ่เคยได้
พี่น้องเบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังจัน
ปลาหน้าหมอง
ปลาหน้าหมอง สงสัยอกหักจังหน้าหมอง ตอนนี้ป้าเฮาก็ เพิ่นกำลังเตรียมไอ้เครื่องตั้งกระด้ง เอาพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิลองยอเบิ่งเด้อ พี่น้องจ๋า บัดนี้มาเปิดดอกคูณยอเด้อบัดนี้เด้อ
ไปชอบเกาะกระด้งอีกปุ๊บก็บ่เห็น ปลาดอนนี้